นะครับ ตอนนี้อยู่จังหวัดกระบี่ครับผมมาถึงแล้วครับผมเกียวโตชิคาเฟ่ โอ้นี่ครับ เป็นเหมือนทรายครับผม ว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่เลยนะครับรถจอดกับเอ้านี่ครับผมลูกครับผม ไปเท่าไหร่อ่ะค่าเข้า
50 บาทแล้วไปแลกเครื่องดื่มข้างในหรืออาหารเป็นตั๋วรถได้
อ๋อได้เหรอ ป่ะ
อะไรนะคะ
ดีมากเลย
ทั้งหมดสี่คนเด็กนี่ก็ต้องคิดใช่ไหม
อ่า
สี่
250 บาทเอ้ย150 บาทครับขอโทษ
150
โอ้แล้ว
สแกนก่อน
150 บาทนี่คือเข้าอย่างเดียวหรือว่าไปทำอะไรได้ฮะ
เลขได้หมดเลยครับผม
อ๋อแลกเป็นทานได้อ๋อ
แป๊บนึง
150 บาทไม่เสียฟรีนะครับผม
ไม่เสียฟรีครับ
ครับผมไปซื้อกาแฟได้
ก็คือเราแค่ขอความร่วมมือไม่ต้องมาถ่ายรูปแล้วก็กลับกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เปิดมา7
อ๋อ มี
วันของเสียหายหมดเลยครับ
อ๋อ
บางคนพาเด็กมาถึงก็ปล่อยเด็กเล่นอะไรแบบนี้ครับ อันนี้เราก็เอาไปเป็นส่วนหนึ่งในค่าบำรุง
อ๋อ อ๋อครับผมนี่ครับผม โตอะไรนะฮะโคโยต้าโคโย
เกียวโต
เคียวโต
เคียว
เคียวโตชิ
เคียวโตชิคาเฟ่นะครับกระบี่10 โมง 2 ทุ่มครับผม นะครับ
แต่ช่วงนี้ไม่ถึง2 ทุ่มเลยครับของหมด
อ๋อหมดก่อนอ๋อเลยขายดีนะฮะ
ครับ
อร่อยไหมครับเนี่ย
อร่อยครับ
อร่อยครับเนี่ยสำคัญครับ เอามาครับผมอะไรมาแล้วก็จะมีปล่อยอะไรครับ
นี่นะคะ
บอยหิมะครับ
ปล่อยหิมะเหรอครับ
ปล่อยกี่โมง
บ่ายโมงครับ
บ่ายโมง
บ่ายโมงนะครับโอ้
ไปเข้าไปหาอะไรกินก่อนไหม
นี่ครับเพียบครับผม
จะถ่ายรูปก่อนหรือเข้าไปก่อน
มีถ่ายรูปครับผม
ถ่ายรูปก่อนก็ได้พี่เบิ้ม
นี่ครับผม ครับดูครับเดินไปดูกันครับผม ดูครับนี่ เพียงเป็นไงลูก เป็นไงบ้างคะ ดูครับบรรยากาศครับผม โอ้โหนี่ลูกแก้วครับ
เอากล้องใคร
นี่ครับบรรยากาศหน้าร้านนะครับผม สวยงามครับผม เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในกันต่อนะ เล่นเลยครับลูกหิมะยังไงเล่นแบบน้องเนี่ยเห็นเหมือนกับพี่เขาหน่อยไหม โอ้หิมะครับผมหิมะกลางแดดครับผม จับดูสิโลกพอเพียง ไม่น่าเชื่อครับแดดออกแต่ก็มีหิมะครับผม นี่กล้อง พอเพียงก็มาเล่นครับหิมะครับผมเย็นไหมพอเพียงเย็นไหมลูก เย็นมาก ดูครับดูนะครับดูนะ
เย็นจนเหงื่อไหล
นี่แดดเปรี้ยงครับไม่น่าเชื่อครับผม โอ้หิมะสวยมากครับผม เอาเร็วโอ้โหเราเล่นหิมะอยู่เลยครับผม3 คนครับผม
ไม่นอน
โอ้โหนี่นอนหิมะเลยครับผมเย็นมากครับผม หนาวไหมลูกแก้วสิลูก หนาวครับผมหนาว
เดี๋ยวไปล้างมือด้วยนะ
ห้องน้ำแบบญี่ปุ่นนะลูกวางหนาวไหมลูก ลูกก็หนาวอยู่นะครับ ห้องน้ำแบบญี่ปุ่นนะครับเอาเข้าไปครับพี่เข้านี้ลูก ดูห้องน้ำฝั่งผู้ชายนะครับเป็นไงบ้างครับ ห้องน้ำญี่ปุ่นครับผม <laughs> ล้างมือลูกล้างมือ มีห้องส้วมครับผม ล้างมือค่ะ อันนี้คือบรรยากาศข้างหลังร้านนะครับด้านหลังก็เป็นห้องน้ำนะครับ แยกโซนใช้เสียงเป็นภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษนะครับ นี่ก็คนมาเซลฟี่เยอะมากครับผม แดดกำลังดีเลยครับผม นี่ครับบรรยากาศหน้าร้านครับผม แดดกำลังแรงเลยครับแดดแรง โอ้โหนี่ครับโต๊ะ คนละ50 บาท แล้วเอาไปแลกซื้อน้ำได้ดูบรรยากาศในกันครับ โอ้บรรยากาศเจอซานตาคลอสครับผมโอ้กินเพียบ โอ้น่ากินมากเลยโอ้โห ลูกเราไปไหนเนี่ยโอ้ดูคนนี่ครับ หอมมากครับหอมหอมหอมสุดๆครับ หอมสุดๆนี่ โอ้น่ากินทำกันไม่ทันเลยนะเนี่ย ทำกันไม่ทันแล้ว โอ้แถว ไหนลูกอ่ะ อ๋อ นู่นแถวนู่น สบายแล้วครับ แถวยาวมากครับผมแน่นแน่นครับผม เดี๋ยวบรรยากาศกลับมาสู่บรรยากาศอีกทีครับผมก็เป็นโซน
ต้องให้ลูกออกไปนั่งนอกรอไหมหรือ
ร้านนะครับ นั่งในห้องแอร์เนี่ยนั่งใครก็ได้
ไม่มีโต๊ะ
โทษนะครับ โทษนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราไปขออะไรนั่งกับเขาด้วยนะครับ เนื่องจาก โหเรื่องของกินเพียบเลยครับผม ไม่เป็นไรนั่งอยู่เขาได้เขาไม่ว่าหรอก ข้างในคืออะไรอ่ะมันยุบอ่ะเอ้าก็แค่ลูกโป่งเอาใหม่สิ วางใหม่แล้ว กรอบไปใหม่ด้วยนะ อ๋อจบไปในรูนั้น โอ้ตอนนี้ครับหิมะตกแล้วครับผม Amazing Thailand ครับผมหิมะตกตอนแดดเปรี้ยงครับผม หิมะตกแล้ว หิมะตกแล้วครับผม หิมะตกแล้วครับ ว้าว ลูกชอบมากครับผม หิมะตกแล้วครับผม ถ่ายอยู่นี่ไง
ไปวิการนะคะ
นี่ไงหิมะตกแล้ว โอ้พอเพียงมาอยู่นู้นลูก ไปอยู่ตรงนู้นแล้วพอเพียงนี่ครับผมคนก็อยู่ตรงกลางแล้วครับผม
ลมมันไปทางนู้น
หิมะตกแล้วครับผม
ไปตรงนั้นลองค่อยไปเดี๋ยว มันล่มมาล่มไปนู่นกัน
ลมพัด ก็บรรยากาศประมาณนั้นเลยครับ ผมต้องยืนตรงนู้นที่หนูจะเห็นหิมะ นี่ครับก็เป็นเครื่องพ่นหิมะครับ เร็วเร็วเร็ว พอลูกแก้วหิมะตกแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับหิมะตกแล้ว ได้แล้วครับผมนี่แหละครับช็อตนี้ครับหิมะตกเลยครับตอนนี้